อวบเลย
อวบอวบ อุ้ย อ่ะ เคาะ เคาะ เคอะ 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 เออ เหมือนเคาะแตงโมเลยเนาะ
พุ้นน่ะ สวยๆ
สวย
โอ้ สวย สวย
เห็ดที่เนี่ย มันจะใหญ่อย่างนี้แหละ
โอ้โห ขาแหม
หนอนเจาะมา
บ่ ขามันใหญ่ โอเค สวย
สวยอะ
โอ้ ขาสวยมากเลยนี่ ดูสิ สองดอก สองดอก สวยมาก
เก็บ ดี เก็บอย่างนั้นแหละ
โอ้โห ขายาวมากเลย
ขามันอยู่ลึกเนาะ
เออ
อุ้ย มันอยู่ลึกจริงๆ ป๊าด ป๊าด ไหน บังมือ มือ อย่าเอาบังมือ มือ
ดู ดูขาพี่น้อง เบิ่งขาเห็ดพี่น้อง
ดู
เบิ่ง เจ้าเบิ่งขาเห็ด
ดู
มันเคยขึ้น
อ่ะ ที่แรกคิดว่านิดเดียวเนาะ อยู่ลึกจน
ป๊าด ปุ้นน่ะ สวย แมงก็บ่ค่อยเจาะ ตัวนี้นิดเดียวนึงนี่ น่ะ สวยสวย
โอ้ย ยุงก็หลายหลาย
เธอบ่กินแกงมันบ่ เธอไปซุปแป้งทอดมันบ่
ไม่ ไอ้ขาที่แบบ ไอ้ที่ไอ้ดอกมันเสียแล้วน่ะ แต่ว่าขาเขายังสวยอ่ะ
อ๋อ ปะติโต งามงามพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยเด้อ ปะทีนี้ปนกันอื้อเยอะ สวย พุ้นน่ะ สวยสวยสวย
อ่ะ โชว์กล่อง ตัดเสร็จโชว์กล่องน้ำเด้อ มือมันบังเม็ดอ่ะ
เอาเหรอ สวยพุ้นน่ะ ขา ป๊าด สองดอก ได้ถ้วย
ไหนนะ เบิ่งก่อน เออ
พุ้นน่ะ
เมื่อกี้เห็นแต่ดอกคิดว่าไม่มีขา จูงกะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ด เห็ดสวีเดน ดูทุกคน ขาเห็ด เห็ดที่เนี่ยใหญ่มากเลย อันนี้เขาเรียกว่าไคโยหวาน ภาษาสวีเดน ไคโยหวาน อันนี้ก็มีแต่ขา สัตว์ป่าเขากินหมดก็เลยเหลือแต่ขา เอาไปชุบแป้งทอดอร่อยมากเลย คอยดูป่าทางนี้ ป่าทางนี้ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูในป่ากันแล้วกัน อันนี้เก็บได้มานิดหนึ่งแล้วทุกคนดู มาตามมาในป่า อันนี้แม่น้ำ อันนี้ป่าเห็ดอยู่ตรงนี้ ป่าเห็ดที่นี่ก็จะโล่ง ป่าเห็ดที่สวีเดนน่ะก็จะโล่ง ก็จะแบบไม่รกมากเหมือนบ้านเรา ก็จะเดินสะดวกเดินสบายหน่อย ที่วางเลย โอ้ แข็งปึกเลย เก็บไงนี่ มีดวางก่อน มันอยู่ โอ้ย มันติดรากมา โอ้ย โอ้ย มันใหญ่ลึกเข้าไปข้างในนี่ เออ มันมีรากไม้ โอ้ มันติดรากไม้ ดู อุ้ย รากเห็ดก็นี่ รากเห็ดด้วยนะนี่ จะเขี่ยเยอะก็เสียดาย จะทิ้งเยอะก็เสียดาย เขี่ยนิดๆก็พอแล้ว สวยนะ พอได้แกงมาแป๊บเดียวประมาณ 30 นาที มาเก็บเห็ดนี่ประมาณ 30 นาที พอได้แกงหลังเลิกงาน เลิกงานก็มา ฝนก็ตก รอฝนหยุดตกก็เลยมา พอได้แกงไม่เอาไปเยอะหรอก
อุ้ย
อยู่ลึก
เอ้า คุณนะ
เออ ขาเขา เออ
อ๋อ แมงหน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ลึก
อ่ะ ก็แบ่งกันกิน แมงกินเคิ่ง คนเคิ่งเคิ่ง
ติ
แบ่งเคิ่ง คนเคิ่งหนึ่ง แมงเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง
วัดเคิ่งหนึ่ง
แบ่งเคิ่ง เออ สวยอยู่ เออ
ซากเห็ดเหลืองไม่เหลือละ ปกติตรงนี้เห็ดเหลืองเยอะมากเนี่ย เขามาเอาไปกินหมดแล้วเห็ดเหลือง
แบ่งเคิ่ง เคิ่งหนึ่ง
ออกมาน่ะ เห็ดเหลืองกำลังตุ๊ปุ๊ติ๊ปิ๊ขึ้นเต็มเลย
แต่เห็ดเหลืองอ่ะมันขึ้นได้นานเนาะ ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี นานหมดน่ะ โอ้ ยุงก็เยอะนะ ดู
ยุงหลายมาก
นี่กำลังตะมุตะมินี่
นี่กำลังสวย
โอ้ กำลังสวยเลย ดูทุกคน เนี่ย ขนาดเนี้ยกำลังพอดี อู้ อร่อย อร่อย สวยงาม โอ้ย คุณนุ้ย แซ่บๆ ดูสวยงาม อีกดอกหนึ่งนี่ โอ้ ตีลังกาเลย เออ อันนี้ก็คือเด็กน้อย อันนี้ โอ้ย ยุงก็กินแน่ กินแน่ กินแน่อยู่หั่นละ <laughs> กินแน่ กินแน่ตรงหูน่ะ มันไม่ค่อยสวยเนาะ เอาตัดขา อุ้ย ขากะใหญ่คัก เนี่ยเอาไปทำไอ้นั่นอร่อยนะพี่น้ำ ไอ้ขามันอะ เอาไปชุบแป้งทอดอะ ใส่แป้งอะ ไอ้โกกิอะ
บอกให้ไปเอาตรงนั้นเนี่ย ข้อยก็มาหยิบเอาดอกน้อยอยู่ขาข้อยเนี่ย
เออ ดูว่าขาเขาสวยเนาะ
ขาแน่น
เออ ขาเขายังสวยอยู่เลย เพราะว่าดอกมันแก่ ดอกเขาแก่แล้ว แล้วก็เอาขาแทน ดูเนี่ย เหมือนปีที่แล้วเก็บเห็ดก็ได้แต่ขา ปีนี้ก็ได้แต่ขา <laughs> ขาเขาสวยเด้นี่ ขาเขาสวยงามใหญ่ เอาไปชุบแป้งทอด อ๋อ ไปที่ไหน ไปที่ไหนก็เจอแต่เห็ดพิษ เห็ดพิษก็หลายหลาย สวยด้วยนี่ <laughs> เห็ดพิษอันนี้ เห็ดพิษ เหมือนเห็ดไอ้นั่นบ้านเราเลย เห็ดระโงกอะ <laughs> หน้าตาเหมือนเห็ดระโงกบ้านเราเลย แต่เป็นเห็ดพิษ สวยจน
สวย อันนี้สวย
น่ารักเนาะ ถ้าเป็นเด็กน้อยก็คือ ตะมุตะมิตะปุตะปินะ นี่แบบนี้แหละกำลังอร่อยเนาะ กำลังกรอบๆ ใช่ กรุบกรุบกริบกริบ
โอ้ กรุบหวาน
อ่ะ โชว์เบิ่งก่อน อันเนี้ย
สวย
สวย โอ้ มีรอยล้มด้วย โอ้ แสดงว่าอันนี้สัตว์ป่าเขาเดินเตะแน่เลยนี่ จริงๆ นี่เขานอนแอ้งแม้งอยู่นี่ แสดงว่าสัตว์ป่ายังสวยอยู่เลยเนี่ย ไหนดูสิ สวยแต่ขา สวยแต่ขา แต่อันนี้เขามีแต่หนอนนะ เอาขาก็ได้เว้ย เอาขาไปชุบแป้งทอดเอา เห็ดมันมาขึ้นตรงข้างทาง ทุกคนดู
กลางทางแล้วบ่ค่ะ
ดู
กลางเลย
มันไม่ขึ้นตรงป่านะ มันมาขึ้นตรงทางน่ะ ทางเดินน่ะ ตรงทางรถอ่ะ เนาะ ดู สวยเด้ ดู รากมันยาวมากเลยทุกคน รากเห็ดอ่ะ เนี่ย สดๆ อย่างเงี้ยมันจะอร่อย สดๆ อย่างเงี้ยอร่อย อันขามันอ่ะ สามารถเอาไปชุบแป้งทอดได้นะ ใส่ชุบแป้งทอดอร่อยๆ แล้วก็ใส่พริกไทยตอนที่ชุบแป้งทอดอ่ะ เฉพาะขาเด้อ แต่ถ้าแกงนะกินทั้งหมดอร่อยอยู่ แต่ถ้าชุบแป้งทอดเอาเฉพาะขา
ใช่ไหมนี่
ลูกน้อยกลอยใจ
ลูกน้อยกลอยใจ โอ้ คู่แฝดค่ะ
คู่แฝดอะ อ่ะ เบิ่ง
เอาคู่แฝดจริงๆนะ
เอ้า
ดูสิ
ไหน
คู่แฝดโอ้ย
น่ารักเนอะ
พอดีแกงเนี่ย
เออ ตัดแทนที่จะหันมาทางกล้องนี่ เออ เออ ก็พอได้กินอยู่
ก็ได้กินอยู่จ้า
เนี่ยงามว่าไอ้ลูกเล็กแบบนี้เลยอร่อย งามชอบแบบนี้เลยอร่อยเนาะ
แซ่บ แบบนี้น่ะแซ่บ
สวย ตะมุตะมิ เอาตัดเสร็จก็โชว์ สวยเนาะ พอดีคำเลย <laughs> พอดีคำเลย
เอามันแมลงกินตัวนี้หนู
เออ ก็แบ่งเคิ่ง แมลงกินเคิ่งหนึ่ง คนเคิ่งหนึ่ง แบ่งเคิ่ง
อุปาท แต่ว่าขา
เออ ขามันใหญ่เด้นั่น แบ่งเคิ่ง
ขานางพู้นนะ อันนี้เขาก็เสียนทิ้งเนาะ
แบ่งเคิ่ง คนเคิ่งหนึ่ง แมลงเคิ่งหนึ่ง
แถวนี้ย่างเข้ามานี่บ่ฮอดสามก้าวตัว โอ้โห มีคนมาเอาก่อนแล้วมาตัดขาถิ่มตัดหน้า
<laughs> ไปตรงไหนก็เจอแต่รอยเขาตัดขาบ่ เออ ถุงมือข่อยก็ขาดเบิ่ง ถุงมือขาด โอ้ย ถุงมือขาดละสู
อ้าว อ้าว นี่สวย
ใจเป็นหยังดอก
สวย
เขาพรางตัวตัว
เขาพรางตัว วิชาพรางตัว เออ เอาขาอีหยังออกหลายแท้
เอาตีนเตะพวก
ตีนนี่ไวคัก
ไม่ มันเหมือนเห็ดพิษไง มันเหมือนเห็ดไอ้ขาวๆ อ่ะ
ขานี่ไวคัก เตะพวก เข็ดหักพึบ เบิ่ง
อิ้ว ตลก
ดูแต่ละขาใหญ่มากอ่ะ มาเก็บเห็ดเจอบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคน มาเก็บเห็ดแต่เจอบลูเบอร์รี่นี่เยอะอยู่นี่ แต่มันเปียกน้ำนี่ ฝนเพิ่งหยุดตก เจอแต่ขา ผู้ใดน้อมาเก็บก่อนข่อย ถิ่มเอาไว้แต่ขาให้ข่อยเบิ่ง ดู ทุกคนดูขาเห็ด อันนี้ขาเห็ดสวีเดน เขาเก็บไปแล้ว ทิ้งไว้แต่ขาให้เราดู อันเนี้ยตามจริงเราเอาไปกินก็ได้นะนี่ เพราะว่ามันใหญ่ ดูว่าขาเห็ดอะเท่าสากเลย เห็ดที่เนี่ยใหญ่มากดู อันนี้คือขาเห็ดนะนี่ ดู เหลือนิดเดียว เหลือแต่ขา อันนี้คือไอ้ตรงขาสุดมัน ราก ไอ้ตรงรากมันอะ เขามาเก็บไปก่อนแล้ว โอ้ย ไวคัก เอามีด เอาป่า ผ่ามีด
เอาคือมาตาดี อ้าว วึงคือตาดี
ตาดีเนาะ อยู่ข้างทาง
สวย
ชอบขึ้นข้างทาง
วิตามินรวม
ใส่บ่ อันนี้เห็ด อันนี้กินได้นะทุกคน แต่ว่าเขาแก่มากแล้ว เรากินไม่ได้ อันนี้ดูรากมัน ดูรากเห็ด ทุกคนดูรากเห็ด อันนี้รากเห็ดนะนี่ เห็ดบ้านเรามีรากแบบนี้ไหม รากเห็ดยาวมาก เนี่ยรากเห็ดทั้งนั้นเลยนี่ เขาเถาแล้ว พอได้แกง มาแป๊บๆ มาประมาณ 30 นาที มาหลังเลิกงาน เลิกงานเสร็จก็พากันมาแป๊บๆ 30 นาทีก็พอแกงแล้ว ไม่เก็บไปเยอะ วันหลังค่อยมาเก็บใหม่ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย